GakuDesu รวมข่าวหลุดข่าวลือ Kamen Rider ตัวที่ สอง และตารางของเล่นของ Kamen Rider Zeztz ครับ ก็เปิดตัวกันไปอย่างฮือฮาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนกับ Kamen Rider Zeztz เรวะไรเดอร์ลำดับที่ เจ็ด ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติของยุคนี้ไปแล้วครับ กับการที่จะต้องมีข่าวหลุดข่าวลือ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตรงซะด้วย และก็จะมีการหลุดตารางขายของเล่นที่พอจะคาดเดาเนื้อหาของเรื่องราวได้คร่าวๆจากไอเทมที่วางขายเลยด้วยซ้ำอ่ะวันนี้ผมก็จะมารวบรวมให้ฟังครับ ทั้งตารางขายของเล่น และข่าวลือเกี่ยวกับไรเดอร์คนที่ สอง อย่าง Kamen Rider YEZZ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก Kamen Rider YEZZ โดยข้อมูลนี้บางส่วนได้รวบรวมมาจากเพจโทคุอเดของพี่ปอแล้วก็ Toy to Graph นะครับ เริ่มกันที่ตารางขายของเล่นกันก่อนครับ โดยในเดือนกันยายนแน่นอนครับ ก็จะต้องมี ดี เอ็กซ์ Set Driver ทั้งกล่องเล็กและกล่องใหญ่ ซีรีส์ฉายเดือนนี้ถ้าไม่มีเข็มขัดวางขายนะสิแปลก โดยกล่องเล็กครับจะมีแค่แคปเซมของร่าง Physical Impact ร่างเดียวเท่านั้น และกล่องใหญ่ก็จะเข็นมาหมดทั้ง Physical Impact Technolom Stream S Prime Recovery และ Paradigm Wonder โดยกล่องเล็กคาดว่านำเข้าไทยราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย บาทครับ และกล่องใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน บาท ยังไงก็รอตัวแทนจำหน่ายวางขายได้ในเร็วๆนี้ ถัดมาก็จะเป็นพวกกิมมิคเสริมพ่วงกับแคปเซมของ Legend Rider หรือของรุ่นพี่นั่นแหละ ก็ประกอบไปด้วยเซต Phone กับไฟแคปเซมครับ ซึ่งก็จะ relate กับเจ้าตัวโทรศัพท์และ Kamen Rider Faiz แล้วก็เซต Spy Gear Camera กับแคปเซมของ Kamen Rider Decade ถัดมาเซต Cylinder กับแคปเซม Kamen Rider Build และก็จะมีแคปเซมของ Legend Rider เซตหนึ่งครับ ซึ่งยังไม่มีรายละเอียดว่าจะมีตัวไหนมาบ้าง ถัดมาก็จะเป็นของเดือนตุลาคมครับ โดยชิ้นแรกนั้นจะมีอาวุธที่สามารถเปลี่ยนได้ตามร่างฟอร์มเหมือนกับดาบโกสซึ่งภาพได้หลุดมาแล้วแต่ยังไม่มีชื่อหลุดออกมา แล้วก็จะมี Legend Rider Capsem Set สอง ครับ แล้วก็จะมีกิมมิคเสริมอย่าง Set Spy Gear Sensor ที่มาพร้อมกับ Kamen Rider Double Capsem แล้วก็เซต Dream Part ที่มาพร้อมกับ Den-O Capsem แล้วก็จะมีเซตไบค์ซึ่งเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นได้ ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้จะใช่ตัวเดียวกับซีโร่ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ในตัวอย่างไหม มาถึงในส่วนของเดือนพฤศจิกายนครับ ก็จะมีอาวุธของ Dark Rider ซึ่งยังไม่เปิดเผยชื่อและรายละเอียด แล้วก็buckle แปลงร่างของ Dark Rider ตัวนั้นครับ ซึ่งจะสามารถถอดเปลี่ยนกับเซต Driver ได้ แล้วก็จะมีเซตใหญ่ที่รวม สอง รายการก่อนหน้าที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั่นแหละ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมของ Dark Rider คนนั้นครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ Power Up ของ Kamen Rider Zeztz เอง ซึ่งจะเป็นหน้าไม้ แล้วก็แคปเซมที่ใช้อัปเกรดร่างนั่นเอง สุดท้ายครับก็จะเป็น Legend Rider เซตที่ สาม ข้ามมากันจนถึงเดือนมกราคมเลยครับ ยังไม่มีอะไรมากนอกจากเข็มขัดแปลงร่างของไรเดอร์ตัวที่ สอง หรือ Kamen Rider YEZZ นั่นเอง มาถึงข่าวหลุดข่าวลือของ Kamen Rider YEZZ หน่อยละกันครับ ย้ำว่าข่าวลือนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โดย Kamen Rider YEZZ นั้นจะเปิดตัวช่วงเดือนมกราคมปีหน้าตามตารางขายของเล่นเลย โดยเขานั้นจะมาในร่างของนักรบเสริม คล้ายๆกับวาวาลาดใน Kamen Rider Gotchard หรือเชสจาก Kamen Rider Drive ก่อนที่จะแปลงร่างเป็น Kamen Rider ในภายหลัง โดยตัวของเขานั้นจะไม่มีร่างมนุษย์ในตอนที่ปรากฏตัวออกมาในครั้งแรก โดยร่างนี้จะมีโทนสีเป็นเงิน ส้ม ดำ มีรูปร่างเหมือนเอเลี่ยนครับ ซึ่งใช้การ transform คล้ายๆกับ Dark Rider เลยที่จะเปลี่ยน buckle กับแคปเซมตรงของเซตไดรเวอร์นะครับโดยพอกลายเป็นไรเดอร์นั้นจะเปลี่ยนไปใช้เข็มขัดใหม่และใช้แคปเซมอันใหม่ โดยลูกเล่นของเข็มขัดนั้นจะเป็นการดึงคันโยกหลังจากติดตั้งแคปเซม และรูปร่างของ kamen rider นั้นจะคล้ายกับ kamen rider Double Cyclone Joker Extreme รูปร่างด้านซ้ายจะเป็นสีเงินดำ ตรงกลางจะเป็นสีดำ ด้านขวาจะมีความเป็นน้ำเงินส้ม และมีดวงตาสีส้มนั่นเองครับ จะจริงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ อันนี้รวบรวมมาให้ฟังกันระหว่างช่วงที่รอเผยรายละเอียดต่างๆของ Kamen Rider Zeztz นั่นเอง อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ ข้อมูลฟังเอาเพลินๆฟังเอาขำๆนะครับ อาจจะจริงหรือไม่จริงก็เป็นได้เนาะ อะไรที่พอจะหามาอัปเดตให้ได้ผมก็จะหามาอัปเดตให้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesuต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย